สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับผม
เฮาได้หยังกินมื้อนี้
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดไอ้ นี่ครับ ไส้ตันครับพี่น้อง สิไอ้ สิย่าง
หมูสามสี่ตัวพุ่นตั่ว
สี่ตัวห้าตัวนี่พี่น้อง
โอ้กินหลายโตแท้มื้อนี้ <laughs> กินหมูสามตัวสี่ตัวเลยมื้อเดียว
เอามันจักกังเลย ครับสิย่าง สิย่างกินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานครับ เพราะว่า
อ๋อจ้ะ
พ่อปอมเพิ่นว่าอยากกินไอ้นี่ย่างน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน
จ้ะ
ไอ้ ตอนนี้พ่อปอมเพิ่นเกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่อยู่ ยากนำเป็ดนำไก่ตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
กับตอนแลงๆก็สิสองช่วง แต่ว่าช่วง เดี๋ยวเพิ่นพอดีล่ะ เกลี่ยแล้วแล้วผมก็สิหมักเฮ็ดหยังท่าพอดีล่ะ
จ้ะเฮ็ด
ให้ได้มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง
แนวกินท่าเพิ่น
เครื่องหมักผมก็สิเอามื้อนี้สิหมักง่ายง่ายเพราะว่าเราสิเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่แล้ว เราสิมีนี่ล่ะครับ ซอสกับไอ้ ซอสหอยกับซอสธรรมดาพี่น้อง
จ้ะ
แล้วเราสิหมักเพิ่นซื่อซื่อนี่ล่ะ หมักพอให้มันได้กลิ่นหอมซื่อซื่อ
จ้ะ
แต่เราสิ เฮ็ดเน้นน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเนาะ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานก็สิมีพริกสด มีกระเทียมครับ มีบักนาว แล้วก็มี ชี หอม แล้วก็ผักหอมบัว แล้วก็พวก นี่ครับ น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา น้ำตาลกับโอโนะ
ขาดบ่ได้ก็โอเนาะ
ครับผม นี่แหละ
<laughs>
แต่ตอนนี้ผมก็สิหมักอันนี้ ไว้สักพักหนึ่งก็พอดีล่ะ ก็สิหมักไว้ก่อน
จ้ะ
ให้เพิ่นเข้าเนื้อเข้าหนังนิดหนึ่งแล้วก็
หมักเครื่องไว้ก่อนเนาะ
ครับ เราก็จั่งสิเอาไปย่าง หลังจากนั้นเราก็สิได้ เดี๋ยวเบิ่ง หมักก็อันนี้ก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายพี่น้อง ตามปกติอะเราใส่แค่ ส่ำนี้ล่ะพอดีผมว่าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลาย เพราะว่า เราสิไปเน้นพวกน้ำจิ้ม
อืม
สิเฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ได้ สิเฮ็ดเป็น กับข้าวก็ได้พี่น้อง แต่ว่ากินเป็นข้าวก่อนดอก
จั่งใดก็ต้องรองท้องไว้ก่อนเนาะ <laughs>
เพราะว่า อืม กับแกล้มก็ได้ ข้าวก็ได้ แนวมื้อนี้พี่น้องบ่ต้องซีเรียส
เออ อาจ้ะพี่น้องจั่งมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า ว่า เราสิได้ตำเครื่อง
ครับ ก็สิมี
ตำน้ำบักพริกจ้ะ
กระเทียมกับไอ้รากผักชีพี่น้อง รากผักชีแล้วก็พริก เราสิตำไอ้สามอันนี้ใส่กันก่อน นี่ครับไฟก็ได้พอดีเดี๋ยวพ่อป้อมก็สิเอานี่ลงย่างพอดี
จ้ะพ่อใหญ่หวัดดีเพิ่นแหน่
สวัสดีครับผู้ทุกคนนะครับวันนี้ตื่นสวยยังหน่อย
อืม
เจียเป็ดเจียไก่เพิ่งแล้วพี่น้อง
เอาวันนี้เขาเสียยังอยู่จนกระจังวากันเด้อครับบาทนี่กิ้งเจ็ดนี่โมกันนะโอ้ยโมแมนตัวนี้
เอาลงไปย่างเลย
ไปหนู
นี่เด้อพอไอ้แนวกิน
กินหมูเบิดบักหลายโตนำเด้พ่อใหญ่น่ะ
ไปครับห้องวันนี้ทีละห้องก็ต้องเก็บเขาเก็บน้ำเก็บอยู่กินไปแต่ละมือก็เลยเว้นมือไหนบ่มีแนวกินบ่มีเงินซื้อเขาก็กินเขาก็บองปลาแดกลวกผักแค่ไปก็ได้ดอกเอาอันนี้คือย่างกันเด้อครับนี่โอ้ตุยหลุยตุยหลุย
โอ้ลูกข่อย
โอ้ย งามเนาะ
อันนี้จะได้ปรุง
ครับตอนนี้ตำใส่น้ำตาลบักพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วแต่สิปรุง
เราก็สิเริ่มปรุงมื้อนี้สิเอาน้ำกระเทียมดองมาปรุงนำให้มันออกหวานๆหอมๆนิดนึงเพราะว่านี่ตัวนี้ครับแล้วก็สิมีโอ้โนกระสอบหนึ่งเด้อเพิ่นว่าสิซื้อมาฝากพี่ประยุน
แม่นเด้อ
คืนนี่ฝันว่าฝันว่าได้ไปลักเอาบังนกพระเจ้าที่ดีดี
เนาะเนาะเปรี้ยวหวานแต่มื้อนี้สิตำบ่ละเอียดปานใดพี่น้องสิเฮ็ดให้มันโอเคเดี๋ยวใส่มะนาวก่อนพี่น้องโอเคแล้วครับพี่น้อง
อ่าจ้ะ
เดี๋ยวบัดนี้ปิ้งย่างเราจั่งไปเบิ่งกันอีกเทื่อนึง
จ้าสุกแล้วพี่น้อง
ครับพี่น้องได้ที่เลยมื้อนี้สิกินสุกย้านบ่สุกแต่นี่แหละครับเอาสภาพจั่งซี้ก็ดีเพราะว่า
ยังบ่ได้คิดแม่นบ่
อืมเพราะว่ามันเป็นหมูครับพี่น้องมาแล้ว
ป๊าดมันหยังน้อนี่เนาะ
นี่แหละ
พี่น้อง
ใส่หมูตันครับ
ป๊าดพ่อใหญ่
สิบมันจะบากัน โอ้ยคือฮ้อนแฮะ
ออกจากไฟใหม่ๆเนาะพ่อใหญ่ อืม
อืม นี่เขาเจ้ายังว่าเปรี้ยวหวาน
ได้ได้พ่อ น้ำจิ้มเลยพอดีบ่ นั่นล่ะพ่อน้ำยา
บ่ได้มาหยังกินนั่น
ชิมน้ำจิ้มมันก่อน น้อง
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
อืม
อืม
เสียแล้วอีหลานอนเลยดิอีหลานอนนี่สังเกตเบิ่งแล้วนอนแล้ว
เอายาวเลยพ่อใหญ่บัดนี้
กินคำใหญ่ๆโลดไป
จะมันสิกันคัก นี่
อืม แม่นพี่น้อง หมักบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดจัดเลยพี่น้องหมักธรรมดา แต่เรามาอาศัย พวกน้ำจิ้มเอา อืม ครับ ห่อเลยพ่อบัดนี้
โอ้เฮ็ดห่อเฮ็ด อิหยังก็ห่อเมี่ยงคือเพิ่นว่านั่นบ่พ่อใหญ่
อืม
เฮ็ดคือพ่อใหญ่ดมไหมพ่อใหญ่ โอ้พอดียามกินข้าวลมมาเย็นอยู่
เปิด กินข้าวแล้วครับเด้อ
ลมมาเย็นอยู่
พี่น้องเฮาสุผู้สุคนเขาเจ้าแบ่งพันไปมาเฮาก็ต้องเอิ้นเนาะครับเนาะ
แซ่บพี่น้องสูตรเนี่ย
บ่ได้ว่าเพิ่นผู้ดีดีครับ ให้มาอยู่มากินนำกันเด้อครับ เมื่อวานหลานชายก็มาโอ้ย บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวก็มาเจอกัน แต่มื้ออื่นเราต้องไปนั่งอยู่ข้างโพนเด้ โพนไผโพนมัน
ครับพี่น้อง
อือฮึ
นี่แหละของแพงพี่น้องไส้ตันหมู ร้านอาหารไป ไปว่าให้กันเมื่อก่อน
เบิดแล้วครับ
อืม
น้ำกินก็แซ่บเด้อพ่อ เฮ็ดห่อมัน
เฮ็ด มันมันมันสิมีโตละไส้เห็นบ่
ครับ
แสดงว่ามื้อนี้กินจักโตพ่อใหญ่ มื้อนี้กินบักหลายโต
มันเสียตัวบ่นะ
โอ้ กินมื้อละสามโตสี่โตเฮ็ดจั่งใด
มันก็บ่ได้ขาดแหน่เพิ่นดอกเฮาก็ไปเอานำเพิ่นพอได้อยู่ได้กินไปซั่นล่ะเทียบเปรียบน้องมาก็บ่ให้อึดให้อยากเด้อครับผู้ใดมาก็มาคือจั่งซี้ล่ะครับเตะเข้าไป อันนี้คือใส่เจ้าให้ย่างเด้อครับย่างสุหลายก็บ่เป็นสับแนวเด้ คือว่ากันเนาะกันอยู่บ้านเนาะเจอกับพ่อดิให้กูไปกินน้ำแหน่ว่าเด้อแกก็ได้โอ้ใจโดนแกเรื่องอะไรไปทำงานกันเนาะแกมาบ่ได้ก็คือกับข้อเป็ดข้อเป็ดก็แซ่บเด้อ
กับแกล้มบ่
อืม
คอเป็ด อันอิหยังพะโล้คอเป็ด
อืม
ทอดเผ็ดหมักเผ็ด
จ้ะ แต่ว่าดูกมันคือพลอยแท้หั้น เพิ่นเฮ็ดจั่งใด
มันก็สิเขาเจ้าก็สิฆ่าเป็ดบ่แม่นเป็ดเฒ่าอะ
ติ คอคักๆแน่ๆอีหลีเดะ
อืม
เป็นตะข้อนล่ะ
เอาคำเหลือเอาเหลือแต่ข้อเนาะ
อืม เพิ่นประสบกันมาแล้วว่า เขากินหยังก็กินนำกันไปล่ะกับหมู่กับพวกไปแต่มีธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อจะไปว่ากัน มันขี่บักแฮงเลยแต่ว่า ฮอดพี่มันบ่ค่อยอั่นเบรกหรอก เอ๊ะสิเด้ว่า เนี่ยเขาจะเอิ้นว่าเปรี้ยวหวาน ก็ว่าเขียวเราบ่ดีเด้เคยปานนั้นว่า อืมก็ว่าอยู่แต่ว่าแกก็อยากกินแซ่บคือกันล่ะ
อืม
พี่น้องกันเด้อ นามสกุลเดียวกันเด้อ จำ แต่ตอนนี้เห็นบากอะไรเนาะ อยากกัน
หมักน้ำจิ้ม
อืม
แซ่บพี่น้อง
จะมาญาติของกันเด้อ
หาซื้อมาย่างกินเด้อพี่น้อง
ของไผของมัน
ซื้ออยู่ไสล่ะเพิ่นว่าแมคโครบ่
แมคโครครับ
โฆษณาให้พร้อม
<chuckles> หมา
<laughs> เดี๋ยวๆ แซ่บบ่น้อมากินข้าวมื้อนี้
อืมมื้อเหรอพี่น้อง
ยามมื้อเช้าต้องตื่นแต่ดึกเด้อแต่ละมื้อแต่ละผู้แต่ละคนนี่ ประจัน กับพ่อปอม ต้องตื่นแต่ดึก ต้องพยายามหลุมมา ประมาณห้า ห้ากิโลล่ะ ทั้งเที่ยก็ได้ปลาทั้งเที่ยก็ได้ปู คันว่าฝนตกสิได้ปลาหลายที่สุด เลยบอกว่าจันเด้อสิว่า เขาก็ตั้งคนตั้งไปเนาะเดี๋ยวนี้เขาบ่อยู่นำพ่อนำแม่แล้วเขา ผมเหี่ยวก็บอกพี่บอกน้องว่าเขาจะไปไหนตรงไหนก็ บ่ได้บอกบ่ได้จากันแต่เที่ยครับผมสิไป หาอยู่กินได้ก็จังพี่น้องก็จะคอยติดตามเด้อครับสำหรับวันนี้ก็ ก็ผมว่าสวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ